สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ของสาวดำทุกคนค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ จนป่านนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ แต่สวนธรรมน่าจะมีปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าได้เทปูนไปแล้ว28 คิวนะคะ ได้เทไปแล้ว28 คิวนะคะ เทเฉพาะสายเดียวนี่แหละค่ะเทเฉพาะ ทางเข้าไปหาศาลากัน ไปหากระท่อมศาลาค่ะ นะคะ แต่แล้วหลังจากหวยออกแล้วหวยเข้าออก หวยเข้า2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้ FC สาวดำก็ช่วยสร้าง สวนธรรมมาตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ภาวนาขอให้เข้าจะ2ตัว3ตัวก็ช่างก็ขอให้เข้านะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็นสาวดำ อ้าว <laughs> ไม่มีของหวานแต่วันนี้ อ๋อ ก็เลยไม่ได้ทำข้าวหวานของหวาน อ๋อ เอาไอ้แคบหมูมาหน่อยจ้ะ แคบหมู อันเท่าไหร่จ๊ะ แคบหมูนะ
ระยะศาสตร์
แคบหมู แคบหมู อันเท่าไหร่
10 บาทจ้ะ
เอามา2อัน ซื้ออีหยังแม่
ไก่หมู
ซื้อเลขไอ้6776นะ อ่ะเลขสองไอ้เลข2ตัวนะ เลข3ตัวก็ให้ซื้อ435
435
จ้ะแล้วก็6จ้ะขอบคุณ
ค่ะ
ฝนตกมากท่านผู้ชมโอ้โห ค่ะ โทษฝนตกฝนตก แสดงว่ามันจะต้องแบบลักษณะนี้มันจะต้องตกไม่หยุดไม่หย่อนอ๋อ เมื่อวานนี้ดูข่าวอยู่นะคะว่า พายุจะเข้า 5-6 วันค่ะโอ้ยถ้า 5-6 วันแล้วก็ ยากอีกแล้วเนาะมื้อนี้ใกล้จะฮอดมื้อ เลขรัฐบาลออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นอกกันนอกไกลมือความหวังที่เฮารอคอยไกลมือวันที่16แล้วท่านผู้ชม นอกกันเนาะ มื้อนี้ก็วันที่14เนาะอื่น15ต่อไปก็เป็นวันที่16ค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะสาวดำลงให้ชัดเจนนะคะทุก ชัดเจนทุกข้อทุกอย่างจำได้ ตัวสาวดำจำได้ทุกเลขเลยค่ะ เฉพาะเลขในสวนธรรมค่ะนะคะ เฉพาะเลขในสวนธรรมนะคะ โอ้ย มาสร้างว่าแต่เละคือเกาบาทนี่ เละกับมองนี่แล้วก็มอง ทางสิเขานี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมโอ้โอ้ โอ้โอ้ ตุ่มแกงเหี้ยหมดแล้วก็นอกนี่ <laughs> ค่ะ พรุ่งนี้สาวดำก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะขอบอกขอบใจขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ นะคะขอบใจลูกชาย นะคะที่อยู่ในเฟซนั่นโอ้อยู่ขอโทษอยู่ในไลน์นี่แหละแล้วก็ลูกสาวแล้วก็คุณพยอมแล้ว พี่ทิพรสโอ้พี่ทิพย์สุคน <laughs> ขอโทษจ้ะ พี่ทิพรสพะนะพี่ทิพย์สุคนจ้ะ นะคะ ที่ ส่งปัจจัยมาให้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าหินค่าทราย นะคะ ก็ลูก ทั้งสองก็มาดูแลคุณแม่ตลอดนะคะช่วยเหลือตลอด แต่ค่าน้ำมันรถจะไปเพราะสาวดำไม่ ได้ไอ้นั่นอะไรจ้ะ ก็ลูกๆก็ส่งมาให้ค่าน้ำมันรถ นะคะพอน้ำรถคุณแม่คงไปเอาไปไม่ได้แล้วค่ะ นะคะก็ต้องจ้างให้ ลูกหลานที่เขาทำงานอยู่เพราะช่วงนี้เขาอยู่ก็จ้างลูกหลานไปขับพาไปที่ ห้องสตูดิโอนะคะ จะไปถ่ายทำรายการรู้หน้าไม่รู้วัย รู้หน้าไม่รู้หน้าไม่รู้วัยนะคะแสดงว่าหน้ากับอายุ ไม่เท่ากันบางคนนี่เห็นหน้าทายอายุถูกนะคะ บางคนเห็นหน้าแต่ทายอายุผิดกันเป็น10 ปีก็มีค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับ คนใดท่านใดคนใดก็หมายถึงคนใดนี่หมายถึงคนใดที่ยังไม่เคยใช้ ท่านไหนที่ยังไม่เคยลองนะคะ ครีมสาวดำก็ใช้มาตั้งแต่ อายุ20 ปี20 กว่าปีค่ะ จนป่านนี้สาวดำไม่โอ้โหเละหลายได้ป่ะนี่ แม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มองสีเลี้ยวนี่แหละมาสร้างว่าแท้นอน เอ้ยที่ขอไปได้บ่น้อมานี่เนาะ โอ้ยตกดีแต่อีแม่ ท่านเลยนะคะท่านใดที่ยัง ไม่ได้ลองไม่ได้ใช้นะคะก็สั่งมาเลยค่ะตอนนี้นะคะครีมได้มาแล้วนะคะหลังจาก ครีมงดไปตั้ง 2-3 เดือนเนาะตามที่คุณหมอบอก ครีมเอามาแล้วนะคะครีมเอามาแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้คุณแม่ก็ไปส่งให้แล้วก็ส่วนมากก็สั่งมาคนละ2 ชุด2 ชุดเลยนะคะ ค่ะก็มีหลักฐานที่ดูจากหน้าคุณแม่ตัวคุณแม่นี่แหละ นะคะ คุณแม่ก็ไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยลูกใช้แต่ไอ้นี่แหละใช้อันเดียวนี่แหละ ซึ่งมันเป็นครีมบำรุงครีมกันแดดนะคะแล้วก็ครีมรักษาฝ้าที่เป็นด่างดำนะคะที่ว่าแล้วก็รอยเหี่ยวย่นนะมันรักษาได้หมดนะคะ ก็ดูคุณแม่สาวดำไม่เคยใช้ครีมอื่นเลยค่ะ ไม่เคยใช้ครีมที่อื่นเลยค่ะใช้ ของ ที่สาวดำเอาจากคุณหมอมาใช้นี่ก็ใช้จนเท่าทุกวันเนี่ย แต่คุณแม่สาวดำก็ 4-5 วันใช้ครั้งนึงแล้วเพราะคุณแม่ใช้มานานแล้วลูก ใช้มานี่ก็ไม่เคยมีใครทักอายุคุณแม่ถูกอะลูก อันนะคะที่รายการทางช่อง 7เขาก็ โทรมาติดต่อคุณแม่ให้ไปออกรายการรู้หน้าไม่รู้วัยนะคะ แม่จะเดินทางพรุ่งนี้ค่ะใครที่อยากใช้ครีมของคุณแม่ที่คุณแม่ใช้อยู่เนี่ย ก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ 0813673267 0813673267 add ไลน์เข้ามาใครที่เคยใช้แล้วครีมหมด ก็สั่งมากับคุณแม่ได้เลยนะคะ ค่ะสั่งมาเลยตอนที่มีแล้วนี่สั่งมาเลยค่ะ นะคะคือมีคุณแม่ก็บอกว่ามีค่ะไม่มีคุณแม่ก็บอกว่าไม่มีนะคะและคุณแม่ก็ไม่เคยใช้ครีมของใครเลยนะคะใช้อันเดียวนี่แหละ <laughs> ตลับเล็กๆนี่แหละคุณภาพครับแก้วนี่แหละลูกเอ้ย ค่ะใช้นี่ค่ะ จะทำอะไรแล้วแต่นะคะมีความมั่นใจในตัวนะคะแล้วของดีเราก็รู้ว่าของดีเนาะ อ้าวก็ยังชั่วลูกเอ๋ย โอ้ฝนตกทั้งวันแน่วันเนี้ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นไหม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นะคะ โอ้ย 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 สั่งมาแล้ว ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม ถึงที่สวนธรรมแล้ว เฮ้ย ใครอยากจะหน้าสวย หน้าเต่งตึง หน้าเด็กไม่เหี่ยวไม่ย่นเหมือนคุณแม่สาวดำ สั่งครีมกับคุณแม่ได้เลยนะคะ ครีมมีแล้ว คือมีครีมมีแล้วคุณแม่ก็สั่งไม่ได้ เออ ครีมมีแล้วคุณแม่ก็บอกว่ามีนะ ครีมไม่มีคุณแม่ก็บอกว่ามี <laughs> ชัดเจนค่ะ สร้างว่าจะนอน ก็สิหิ้วกับข้าวไปจั่งใดเนาะบัดนี้ โอ้ย จ้าท่านผู้ชม ฝนตกอีแม่เอ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตก